ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำๆ เหลียวไปในคนพี่น้อง อ้าว ก็คนมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไซลาวจ้างคนงานพี่น้องเอ้ย เต็มท่งเลย ลูกชายก็มาเล่นซื่อพี่น้อง นี่ให้เบิ่ง กำลังกินข้าว เบิ่งเด้อ ซก ซก ซก
ไปพี่น้อง
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาเอาลูกชาย
มาเอาลูกชาย มีเวียกมีงานนะพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็กินข้าวเหนียว มีน้ำให้กินอยู่ ลูกชายกินข้าวพี่น้อง นี่พี่น้อง จักหน่อยบ่าวภูไทก็จะไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องก่อนพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่เจ้าของแล้ว แล้วก็มาซอยหญ้า
มา
สาวตุนบ่ได้ซอยดอก เอาลูกชาย มีแค่เอาลูกชายให้
จักหน่อยก็ให้ย่ามาเอาดอกพี่น้อง ให้สาวตุนไปเกี่ยวอีก
ป้อนข้าวลูกชายก่อน
ชายกำลังกินข้าวพี่น้อง กินข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังไฮ่หนึ่งพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ๆ นี่พี่น้องนี่ ไฮ่บักใหญ่เลยพี่น้อง <coughs> เกี่ยวข้าว ตัวข้าวพี่น้อง ข้าวบ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย เม็ดกระเยงกระยาง คนหลายโพดโพพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าคน 2 4 6 8 10 12 14 14 คนพี่น้อง 15 กับบ่าวภูไท กำลังเหมาพี่น้องเอ้ย กำลังเหมาอย่างดีเดือดเลย เจอข้าวงามนะพี่น้องเอ้ย
กำลังเหมาแล้ว
เป็นไงแล้ว ม่วนบ่ บ่ม่วนเลยเนาะ เกี่ยวข้าวมีแต่เมื่อยเลยเนาะ
ม่วนไม่ได้เมื่อย
บ่ ข้าวงามก็ดอกพี่น้อง
เกี่ยวมื้ออื่นนี่ก็ไปส่งหมออีก
มีหม่องต่ออีก งานบ่อึดเนาะ
มื้ออื่นนี่ย่านไปทางบ้านใหม่
มื้ออื่นไปบ้านใหม่บ่ เขาสิจ้างบ่บ้านใหม่นะ อันนี้บ้านหยังนี่นะ
บ้านนาหว้า
บ้านนาหว้า นั่นเจ้าของคนจ้างพี่น้อง เสื้อแดงๆ นะ แต่ละปีเฮาเกี่ยวข้าวก้อย ปีนี้เฮาเกี่ยวข้าวตั้งพี่น้องเอ้ย ก็ไว ไวกว่ากันพี่น้อง ลงคราวเดียวได้นา สองสามไฮ่นะ มีแต่ไฮ่ใหญ่
นั่นบ่ผู้จ่ายเงินนะ ผู้แดงๆ นั่นบ่
แม่น เสื้อแดงๆ นะคนจ่ายเงิน แม่น บ่าวไซเป็นผู้จ่ายดอกพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ติดเด้อ
โอ้ย เนาะพี่น้อง มืดลมได้นี่ บ่แม่นมืดฝน เกี่ยวข้าวยังมืดฝนมืดฝนอยู่ เจ้าก็
ทางนู้นเรื่องลงสูง
บ่อนข้าวพี่น้อง เม็ดข้าวสวยอยู่
เจ้าเห็นอยู่คือโอเคนะ แต่หนูบ่แม่นหนู แต่ว่าหนูต้องหาหน่อย หนูนี่ พูดไปเพื่อตรงบ้านด้วย ครับ สบายดีพี่น้อง เจ้าคือบ่เกี่ยวข้าววันนี้
บ่ เปลี่ยนกันนะพี่น้อง เปลี่ยนกันเกี่ยวได้ ข้าวมันเฮ็ดได้มันก็สิแล้วนะพี่น้องเนาะ
มาแล้วดอก
ข้าวมันงามก็ดอกนี่ บ่เกี่ยวคนละ บ่หลายคนก็ได้
เกี่ยวข้าวต้อนรับลมหนาวพี่น้อง นี่นะ
ฝนก็อยากตกแด่บาด
ขนาดนี้พี่น้อง
นี่พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน พายุเข้า เขาว่าพายุเข้าวันศุกร์ แต่มื้อนี้เป็นวันหยังบัดนี้ วันคาน เฮาสิแล้วก่อนอยู่ดอกเฮา มื้อเฮาก็กู้หมด วันพุธ มื้อวันพฤหัสเฮาก็ปั่นบัดนี้ ก็แล้วเลยบัดนี้ อ๋อ มื้อก็กู้หมดแล้วบัดนี้
เฮาบ่ทันได้ปั่นง่ายๆดอก
บ่
เฮาจองไว้อยู่มื้อหนึ่งก็คนละขั้นต่ำก็ห้ามื้อ
แต่เฮาก็ยังสามมื้อ จังสิได้มาบ่ โอ้ จองรถ
แต่ของเจ้ายังได้เปลี่ยน เจ้ายังได้ปั่น
อันนั้นก็สงสัยสิเปลี่ยนอีกแล้วแหละ เท่านี้ก็บ่มาจักเทื่อ โต คือมาเมาแท้เจ้านี่
แล้วนี่ก็ยังมีอีกหม่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ยังอีกท่งหนึ่ง
ท่งหนึ่ง
เป็นนาหลายท่งโพดโพดดอกพี่น้องเอ้ย เออ
หลายแต่ท่งแต่ข้าวบ่หลาย
ข้าวบ่เป็น ข้าวมากล้าพี่น้องเอ้ย เม็ดบ่งาม ฮวงบ่ใหญ่
เอายังข้าวดอกครับ 11 บอก
ครับ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แป๊บเดียวพี่น้อง สิแล้วแล้ว ผ่อนข้าวโพดโพ ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง เฮาเกี่ยวไฮ่นี่แต่ 3 โมงพี่น้อง จนฮอด 4 โมง บ่แป๊บเดียวดอกพี่น้องเอ้ย โพดโพเด้เจ้าเนาะ มันสิทันแมงมันอยู่บ่เด้เจ้านี่เนาะ มันใช่ดอกหมอนี่ กินข้าวอิ่มบ่ให้ เฮ็ดหยังบัด ดำนาขึ้นนั่นนี่วะ
ข้าวไฮ่สุดท้ายพี่น้อง
ติโตพี่น้อง บ่ได้ว่าปาดในหยังพี่น้อง ฟ้อนข้าว โพดว่าหลายพี่น้องเอ้ย
เจ้าแล้วว่าม่วน ข่อยละเมื่อยจะบ่ไห้
แถวแต่ยืด แถวแต่ยืดอยู่นี่
แถวแต่ยืด คนหลายเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ แม่น เขาเจ้ามาซ่อยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาซ่อยมื้อนี้คนหลาย ร่วมแขกพี่น้อง เกี่ยวมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย นาท่งนี้นะฮะ สุดท้ายบาดนี้
สุดท้ายของปีพี่น้อง
สุดท้ายว่ามาเกี่ยวไฮ่ใหญ่ๆ เนาะ เป็นตาเมื่อย ท่อนข้าวพี่น้อง สังเกตท่อนข้าวเด้อ เฮาบ่ได้ตัดเอาเด้อพี่น้อง ให้เรียงคือตัดนี่แหละ นี่พี่น้อง สุดเล่งเลย ลูกชายมาเบิ่งเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย คือฮู้แท้ ชก ชกเอ้ย ชก ชก ยาย เดี๋ยวมา ชกเอ้ย เออ อยากให้ บ่มาได้ บ่มาเด้อ
แล้วกินเป็นแล้วบ่
ลอดแมงมัน ลอดแมงมันพี่น้องเอ้ย กำลังสิลอยแล้วบาดนี้ หืม จักไปนี่เห็น มันเป็นอะไร น้อยๆ นะ ได้บ่ โอ้ นี่มักโมอันนี้นั่น กลางคืนนี่กัน กลางคืนนอนนะ เอาเสื้อนี่พอนั้นดึงไว้แล้ว อันนี้หมากซบ หมากซบ หมากซบอันเนี้ย ตุ้มโฮมกันนี่ได้ อ๋อ กันนี่ ยันอ้อ โอ้ย
น่าจะตายค่ะ ปิดประตูเนาะฮะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ปิดแล้วลูกมาคองมาแข่ง ดูเยอะต้อยไปเปิดพัดลมมันถึงเท้าได้ ไปเปิดได้ เปิดแล้วรับแล้วก็จังได้ตามมาปิดแล้วก็มันนอนเอื้อเอื้อแล้วหูอยู่มันคนนั่นคน
จ้า พี่น้อง ได้แล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วเปล่านี่ นี่ยังคือมาแล้วหม่องนี้เนาะ
ทำหน้าได้พี่น้อง
คันฮู้หม่องนี้จะมา มันสิแล้วจะมาเกี่ยวหม่องนี้ดอกเนาะ อ๋อ นกออกพี่น้องเอ้ย นกออก นกกดออก นกกดออก ฮู้นี่จะตีเอาดอกพี่น้อง โอ้ย นกกดออก โอ้ย เออ นกตุงตุง เออ นกกระตุง ใครเล่นตามหน้าผาตัวเอง เออ เอานี่นะ เข้ากล้องอยู่ บินแวบไปโลด นกออก ครับ แมงมันพี่น้องเอ้ย ชวดชวดพี่น้อง ป๊าดโธ่
ใ
คร ใคร ยังคือบ่เกี่ยวบัด โอ้ สิขาดจังได๋เนาะ
เก็บแมงมันก่อนนะคะ ตามผมไปนี่
ปลา เรียบร้อยพี่น้อง ปีหน้าพ้อกันใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้นี่
แต่กี้น่ะมันหลายคนก็บ่จื่อแม่
บัดนี้จื่อแม่ละ หมดแล้วพี่น้องบัดนี้ จบ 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 มา
จบเลย
จบแล้ว
จบแล้ว
คือกระยอม
ก่อนเข้าพี่น้อง หลายดีหรอ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี